สวัสดีจ้า คลิปนี้กลับไปอยู่กับอาอินอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะก็มีเพื่อนๆถามมาว่า หลังจากอสูรเทพเต่าดำแล้วไปต่อไม่ได้ เราจะทำยังไงดี นะคะ ก็คือ สัตว์เทพตัวนี้เนาะที่มีปัญหากันในตอนนี้ก็คือจะบอกก่อนว่าในไอเทมคือมันไม่ยอมโชว์ว่าเราจะต้องสวมใส่อะไร แต่ที่เดาๆได้ก็คือนะคะ ก็คือน่าจะเป็นอสูรเทพสีชมพูนะคะ ซึ่งตอนนี้ถามว่าผสมได้ไหม ตอนนี้ผสมยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไอเทมมันยังไม่ drop เนาะ ส่วนประกอบของไอเทมนะคะที่จะทำเป็นอสูรสีชมพู ก็คือต้องใช้ อสูรเทพ3ดาวขึ้นไปนะคะ ทั้งหมด3ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีไอเทมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีส่วนประกอบสำคัญมากก็คือตัวนี้ หินแหล่งอสูร ซึ่งในการทำอสูรเทพชมพู1ชิ้นนะคะ จะต้องใช้หินแหล่งอสูรตัวนี้ทั้งหมดถึง5ชิ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะว่าผสมตรงไหน ก็คือในส่วนนี้นะคะ เนี่ยเราจะต้องใช้หินตัวนี้ถึง5ชิ้น ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะต้องใช้ไอเทมอสูรเทพสีแดง3ดาว ทั้งหมด3ชิ้น เดี๋ยวเราจะลองมาถอดให้เพื่อนๆดูนะ ว่า มันจริงหรือเปล่า อ่ะ อันนี้เราถอดแล้วนะ เห็นไหม ก็คือตอนนี้ของมาพร้อมแล้วค่ะ ขาดแค่หินอย่างเดียว เพื่อนๆเองก็จะสงสัยว่าแล้วหินเนี้ยจะหามาจากไหนล่ะ คำตอบนะคะ หินนี้ก็คือ drop จากบอสข้ามเซิร์ฟนะคะ เริ่ม drop จากชั้นที่1เลย ถามว่าบอสตัวไหนคะที่เริ่ม drop บอส500นะจ๊ะ เริ่มตั้งแต่บอส500ขึ้นไปจ้ะ drop ทุกตัว drop อะไร drop เกลือทั้งนั้น ฉะนั้นนะคะ การ drop หินนี้นะ มันจะมีทั้งตั้งแต่แบบว่า drop เป็นชิ้นเลย แล้วก็ drop เป็นเศษมาเพื่อเอามาผสมกันนะคะ บอสทุกตัวมีโอกาสที่จะ drop ไอเทมนี้ได้ แต่ว่าค่อนข้างที่จะหายากหน่อย ฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนๆสู้ๆไปนะคะ ทฤษฎี อันนี้เป็นทฤษฎีนะ แต่คือยังไม่ได้รับการยืนยัน เพราะเราเองก็ยังไปไม่ถึงคำมันอยู่ไหนแล้ววะ ทฤษฎีที่คิดว่าความน่าจะเป็น ก็คือเต่าดำตัวนี้คิดว่าน่าจะใช้เขาชมพู1ชิ้น ตรงนี้นะเป็นตำแหน่งนี้นะน่าจะเป็นเขาชมพู ตรงนี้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 ก็คิดว่าน่าจะเป็นสีแดงส่วนหงคิดว่า ส่วนหงแดงตัวนี้คิดว่าน่าจะใช้เขาชมพู1ชิ้นใช้เขี้ยวชมพู1ชิ้นแล้วก็ใช้ตาชมพู1ชิ้น หรือเปล่าไม่แน่ใจนะต้องรอดูต่อไปถ้าหิน drop เมื่อไหร่ก็คงจะได้เห็นกันนะจ๊ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้า drop หินเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเรามาใส่ของกลับกันก่อน สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำได้เพียงเท่านี้นะคะเพราะไปต่อไม่ได้เหมือนกันหินไม่ drop สวัสดีจ้า